ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะได้ยินเสียงเจี้ยวแจ้วใช่ไหมคะก็จะต้องเข้าครัวกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะสามีเอากบมาวางไว้ตรงนี้ให้เฉยเลย <laughs> มาค่ะวันนี้กบจะมานำเสนอเมนูผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆถ้าช่วงไหนที่กบทำอาหารไม่รสจัดหมายความว่ากบไม่สบาย <laughs> ท้องไม่ค่อยดีนะคะวันนี้กบก็จะทำเมนูที่เด็กๆทานได้นะคะผู้สูงอายุก็ทานได้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังไม่อยากกินเผ็ดก็ทานได้นะคะคือสามารถทานได้ทุกวัยเลยนะคะนั่นก็คือบอกไปแล้วเนาะผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะมาค่ะมาดูกันว่าผัดเนื้อน้ำมันหอยของกบมีอะไรบ้างค่ะนี่ก็คือเนื้อนะคะกบได้ทำการสไลด์ไว้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ทานเนื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็น เนื้อหมูได้นะคะนี่กบจะมีส่วนมันนะคะกบเพราะกบชอบส่วนนี้มากมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะมีบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีของกบได้ทำการ ไปลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะคะนอกน้ำเย็นนะคะแล้วก็มีกระเทียมสับ อันนี้ก็คือน้ำมันเจียวนะคะน้ำมันเจียว หมูของกบนะคะน้ำมันหมูนั่นแหละค่ะน้ำตาลน้ำมันหอย พริกไทยป่นนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะกบจะใส่น้ำมันหมูลงไปเลยนะคะ อันนี้น้ำมันหมู ของกบนะ เตากบเอียงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆกบไม่แน่ใจว่า กบเปิดกระทะเอาไว้แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปก็เลยร้อนเร็วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย น้ำมันหมูก็เป็นฟองนะคะเพื่อนๆ ถ้าใช้น้ำมันหมูก็จะเป็นฟองแบบนี้ ถ้ากบทำเมนูแบบนี้ส่วนมากกบจะเอาน้ำมันหมูมาทำกับข้าวนะคะส่วน เวลาทอดก็จะเอาน้ำมันพืชมาทอดนะคะ ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ กบต้องขออภัยนะคะที่กบใช้อันนี้เพราะว่ากบถนัดมากกว่าใช้ตะหลิวนะคะ โอเคค่ะกบก็จะใส่ บรอกโคลีลงไปเลยนะคะ กบจะไม่ให้เนื้อเขาสุกมากนะคะเพื่อนๆสุกอยู่แต่ไม่ได้สุกแบบมากกลัวเนื้อเขาแข็งนะคะ เรามาปรุงกันเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าผัดน้ำมันหอยเราก็ต้องเน้นน้ำมันหอยเยอะๆนะคะ จะออกหวานนิดนึงนะคะปลาเล่มปลาเล่ม พริกไทยป่นค่ะ เราจะเอาความเผ็ดจากพริกไทยนะคะ ขอน้ำนิดนึงค่ะ คลุกข้าว กลับมาใช้ตะหลิวเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเป็นช้อนอ่ะเขาจะ คลุกเคล้าไม่เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ลองผัดไม่ต้องนานเพราะว่ากะหล่ำบรอกโคลีขออภัยค่ะบรอกโคลีก็สุกแล้วนะคะกบปิดเตาเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆผัดเนื้อน้ำมันหอยของกบค่ะเดี๋ยวกบไปจัดใส่จานนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆผัดเนื้อน้ำมันหอยของกบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน่ากินไหมคะกบก็จะ ใส่พริกไทยข้างบนนิดหน่อย นี่ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆหอมพริกไทยละตอนนี้หอมทุกอย่างเลย น่ากินไหมคะเพื่อนๆก็เป็นเมนูที่ ดีต่อสุขภาพเลยนะคะเมนูนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยเป็นอาหารรสจัดเท่าไหร่เนาะแล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะเมนูนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายชู